ทำไมเมืองของชาวสปาร์ตาถึงไม่มีกำแพงเมือง เมื่อพูดถึงนครรัฐโบราณ เรามักนึกถึงกำแพงเมืองสูงใหญ่ แต่สปาร์ตานครรัฐนักรบผู้เกรียงไกรกลับไร้กำแพงเมือง เพราะพวกสปาร์ตาเชื่อว่ากำแพงที่แข็งแกร่งที่สุดของสปาร์ตาคือนักรบผู้กล้าหาญของตนเอง พวกเขาลงทุนกับการสร้างนักรบที่ไร้เทียมทาน ผ่านการฝึกฝนสุดโหดตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ ทุกคนถูกหล่อหลอมให้เป็นเครื่องจักรสงครามที่จงรักภักดีต่อสปาร์ตาเหนือสิ่งอื่นใด ความมั่นใจในกองทัพอันทรงพลังทำให้สปาร์ตาไม่จำเป็นต้องหลบหลังกำแพงเมือง เพราะพวกเขาพร้อมจะเผชิญหน้าศัตรูในทุกสมรภูมิ นอกจากนี้ ภูมิประเทศของสปาร์ตาก็เป็นป้อมปราการธรรมชาติ มีเทือกเขาโอบล้อม ช่วยเสริมการป้องกันได้อีกทางหนึ่ง ดังนั้นการไร้กำแพงเมือง ถือเป็นปรัชญาการใช้ชีวิตของชาวสปาร์ตาที่เน้นความเข้มแข็งของคนมากกว่าสิ่งก่อสร้างนั่นเอง